สวัสดีทุกท่านอีกช่วงหนึ่งนะครับผมเดี๋ยววัดปริเมตรก่อนนะครับ <laughs> วัดปริเมตร มันก็จะรู้แค่คร่าวๆนะครับทุกท่านคือ เราต้องวัดสองด้านนะครับผมผ้านะครับผมเพราะบางทีแม้ว่าจะตรงมันจะเหลื่อมกันอยู่เล็กน้อยนะครับ เราสองเมตรเต็มว่ามันถึงไหนเด้อ จะถึงแถบใหญ่ๆนั่นแหละที่เว้นไว้เออเพราะว่าตัวนี้เป็นตอกเชิงให้พี่เขานี่เออมองนี่ มองอีเหลืองนี่ จะเอาตรงนี้ละเป็นตอกเชิงให้พี่เขาเอาวัดไป ว่ามันจะเป็นแถบเหลืองนี่นะจงแถบมาให้พี่มันเป็น แถบไอ้ตรงเชิงมันจะได้เป็นเอกลักษณ์ของผืน นี่แหละไอ้ประกายแสงแห่งตะวันและเมฆาผืนนี้ น่าจะพอดีอยู่เพราะว่าเผื่อไว้ เมตรแปดสิบ เผื่อไว้สองหลาเวลาเราเย็บเข้ามันก็จะพอดีนะ ปลายผ้านะปิ่มปิ่มดอก มันกินหูกินเครือหลายเออแถบนั้นอะแถบสีเหลือง อืมพอดีเห็นปะ วันนี้ก็เป็นไอ้อรุณรัตติกาลวันนี้อรุณรัตติกาลสีก็จะขึม ไม่ถึงไหนดอก ห้าสิบอยู่บ่ ได้ อืมเห็นบ่ <coughs> เห็นบ่บอกอยู่ว่าได้แค่นี้ <laughs>